สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาอีกเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ คุยกับคุณผู้ชม สามทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มค่ะ ทาง Voice TV ค่ะ
ครับ นะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกัน
เยอะ
ความจริงผมน่ะจะเป็น
วันนี้เยอะคุณอาจ
<laughs> วันเนี้ยผมความจริงเป็นผมคนที่ตั้งประเด็นชงประเด็นขึ้นมาเพราะว่าอยากจะพูดถึงป้ายนี้ที่เราติดไว้ตลอดปีที่ผ่านมาเลย
ค่ะ ค่ะ สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องก็
อืม ตอบจดหมายแฟน
ตอบจดหมายคุณผู้ชมนะคะตามธรรมเนียมก็คือมี
<laughs> คุณผู้ชม
feedback มานะคะ จากตอนว่าด้วยสถานะของภาษาอังกฤษในสังคมไทยนะคะ
อืมครับ
คุณอาจก็มี คุณผู้ชมเขียนมาบอกว่าอยากเห็นรัฐบาลสนับสนุนการแปลหนังสือในภาษาต่างๆมาเป็นภาษาไทยนะคะ
ใช่ อืม
เหมือนอย่างที่ในรายการเล่าให้ฟังบ้างนะคะ บางคนก็บอกว่าอันนี้จากคุณวันนีนะคะทองพาณิชย์
ครับ อืม
ไม่แน่ ตรองพาณิชย์นะคะ
อืม
อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอรรถพลนะคะ บอกว่าทำให้คิดต่อไปได้อีกว่าการส่งเสริมให้รักการอ่านเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
ทำไมหนังสือบ้านเราถึงมีราคาแพงนะคะ
อืม ครับใช่
ตกลงการศึกษาบ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ
อืม
แต่บางท่านนะคะ บางท่านก็น่าสนใจบอกว่า สะพานแห่งความรู้ จริงอยู่ว่าสะพานแห่งความรู้ไม่ใช่มีในเฉพาะภาษาอังกฤษอันนี้จากคุณศิรทัศน์คันธวงศ์นะคะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าอย่างผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นคนฟิลิปปินส์เวลาจะหาข้อมูลเพื่อทำรายงาน
อืม
สามารถหาได้จากเว็บภาษาตากาล็อก
อืม
อังกฤษแล้วก็สเปนเพราะว่า
ครับ อ่านภาษาได้หลายภาษา
ฟิลิปปินส์เคยเป็นอาณานิคมของอเมริกาแล้วก็สเปนนะคะ
สเปนก็สเปน
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าบางทีเราก็ลืมคิดไปว่าคนมาเลเซีย
ใช่
อินโดนีเซีย แล้วก็บรูไนเขาใช้ภาษาใกล้ๆกัน
ใช่พูดภาษาที่ใกล้ภาษาใกล้เคียงกัน
และกลายเป็นว่าพอเรามองทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยภาษาหลักที่ใช้กันมากที่สุดคือภาษามาเลแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ครับอืม อืม อืม บาฮาซาอินโดนีเซียกับบาฮาซามาเลเซียเนี่ย
มาเลเซียด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะ
ครับใช่ถูกต้องภาษาจีน
อันนี้ บางทีเราลืมคิดเรื่องนี้ไป
อืม ความจริงมีองค์กรหลายองค์กรที่อุดหนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการแปล
ค่ะ ค่ะ
งานดีๆต่างๆมานะฮะเพียงแต่ว่าผมยังคิดว่ามันยังน้อยอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักไปทางภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เท่านั้นเอง
ค่ะ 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 อันเนี้ยซึ่งในรายการของเราพูดกันตลอดเวลาว่าถ้าจะมีการส่งเสริมให้เรียนภาษาอื่นๆนอกจากภาษาอังกฤษอีกเนี่ยเราอยากให้ความสำคัญกับภาษาในภูมิภาคด้วยนะคะ
ครับ ครับใช่ ใช่ อืม
เช่นภาษาเวียดนาม
ใช่
ภาษาลาว ภาษาจีน
อืม
ภาษามาเล ภาษา อินโดนีเซียเป็นต้นนะคะเพราะว่าสมมติว่าเราพูดภาษามาเลได้เนี่ย
ครับอืม อืม
เราก็จะสื่อสารกับ
คนได้อีก
ได้อีกทั้งมาเลเซียทั้งอินโดนีเซียทั้งบรูไนอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นข้อเสนอที่
มาเลเซียและอินโดนีเซีย ครับ อืม
น่าสนใจมากเลยค่ะคุณอัด แต่ว่า มีคอมเมนต์
อืม
แรงๆ
ว่า <laughs> ทำไมรู้สึกอ้ำอึ้งผิดอ้ำอึ้งผิดวิสัยคุณคำผกา
<laughs> ก็มี ไม่กล้าจะอ่านออกอากาศเลยนะคะต้องให้ไปตามอ่านกันเองในเพจค่ะคุณอัด
<laughs> ทำไม ทำไมครับไม่กล้าอ่านถึงขนาดนั้นเลยล่ะครับ
อึ้ง อึ้งมานิดนึงนะคะ
ผิดวิสัยคุณคำผกาสักเล็กน้อย
แม้ดิฉันก็ว่าดิฉันเข้มแข็งมากเจอคอมเมนต์แบบ แรงถึงขั้นใช้คำหยาบคายก็มีอึ้งไปเหมือนกันนะคะค่ะนิดนึงแต่ว่า
อืมครับก็ไม่เป็นไรนะครับคิดเล่นเห็นต่างกัน
คิดเล่นเห็นต่างแต่เราก็ถือว่าเราก็ดูแลนะคะไม่ให้มีอะไรที
อืม ครับ เกิน่เลย
เรียกว่ามันเกินขีดของการเผยแพร่
อืม ครับ
ในสื่อสาธารณะค่ะก็คงไม่ว่ากัน
อืม ครับอืม
<laughs> ถ้าจะมีการลบบางคอมเมนต์ไปบ้างนะคะค่ะ
กรุณาอาจจะถ้าหยาบมากกรุณาทำจุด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 มาเซ็นเซอร์ตัวเองมาด้วย
จุดๆค่ะคุณอัดสำหรับวันนี้นะคะที่บอกว่าติดค้างกันมาจากอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เบาๆนิดนึงนะคะจะมาคุยกันเล่นๆเกี่ยวกับชีวิตคุณอัดบ้าง
อืม ครับ ใช่ อืม ใช่ครับชีวิตผมซึ่งผมก็โดนค่อนข้างจะโดนโจมตีมานะฮะว่ามีคอมเมนต์หลายๆอันหรือกระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ป้ายที่ทิ่มแทงใจผมมาตลอดปีว่าคนที่ไม่เลือกข้างคือคนเห็นแก่ตัว
ค่ะ ค่ะ แต่นิดนึงนะคะเวลาที่ปรากฏอยู่บนจอเนี่ยจะเห็นแต่คำว่าคนที่ไม่เลือกข้างแต่คำว่าคือคนเห็นแก่ตัวจะไม่ค่อยเห็น
อืม ใช่ครับ อืม
บางคนก็เข้าใจผิดว่าเอ๊ะรายการเราเข้าท่านะส่งเสริมคนไม่เลือกข้าง
เพื่อจนคนที่ไม่เลือกข้าง
แต่จริงๆแล้วพอดูต่อบอกว่าคนไม่เลือกข้างคือคนเห็นแก่ตัวแล้วก็มีหลายท่านนะคะถามเข้ามาในเพจว่า
อืม ครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะคะซึ่ง
อืม
แขกก็ได้อธิบายไปในต่างกรรมต่างวาระนะคะว่า
ต่างวาระ แต่ยังไม่เคยในอธิบายชัดเจนในรายการนี้
ความเป็นกลางในที่นี้นะคะคือคำว่าความเป็นกลางเนี่ยภาษาอังกฤษคือคำว่า
ครับอืม
neutral
If you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor. If an elephant has his foot on the tail of a mouse, and you say that you are neutral, the mouse will not appreciate your neutrality. ถ้าคุณเป็นกลางในสภาวะของความอยุติธรรม นั่นแปลว่าคุณได้เลือกข้างผู้กดขี่ ถ้าช้างไปเหยียบหางหนูแล้ว คุณบอกว่าคุณไม่เลือกข้าง หนูมันคงไม่ปลื้ม
คำว่าเป็นกลางบางครั้งเราเข้าใจว่ามันมีซ้ายมันมีขวา
ขวา
แล้วคนที่เป็นกลางเนี่ยคือคนที่อยู่ระหว่างซ้ายและขวาไม่เลือกข้างใดไม่เลือกข้างหนึ่ง
ซ้ายขวาพอดีอืมอืม ครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสภาวะที่เป็นกลางเนี่ยคือสภาวะที่เราปล่อยให้มีคนเลือกข้าง
ครับ
หมายความว่าคุณอาจจะเลือกข้างขวาแขกเลือกข้างซ้าย
อืม ครับ
คนในประเทศไทยอาจจะมีค่อนไปทางซ้ายค่อนไปทางขวา
อืม ครับ
และในความหลากหลายของการเลือกข้างเนี่ยค่ะที่มันจะก่อให้เกิดสภาพที่เป็นนิวทรัล
อืม ครับ
คือสภาพความเป็นกลางของสังคม
อืม อืม
ไม่ใช่ว่ามีใครสักคนหนึ่งบอกว่าฉันไม่ไปทางซ้ายฉันไม่ไปทางขวาฉันอยู่ตรงกลางไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
อืม ตรงกลางพอดีเป๊ะอืม ครับ
พอดีเป๊ะซึ่ง ก็มีคำพูดที่เป็นที่รู้จักกันดีนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกที่จะเป็นกลางระหว่างผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำเนี่ยการที่คุณเลือกอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณอยู่ข้างผู้กระทำไปโดยปริยายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ผู้กระทำอืม
แขกก็พูดภาษาบ้านๆพูดให้เข้าใจง่ายว่าการที่คุณไม่เลือกข้างเนี่ย อาจจะแสดงถึงความเพิกเฉย
ครับ
อาจจะแสดงถึงความเมินเฉยต่อความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในสังคม
อืม ครับ
ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกที่จะไม่เลือกข้างที่ถูกต้องอ่ะ
อืม อืมครับ
มันก็อาจจะเท่ากับความเห็นแก่ตัวอย่างสมมติว่ามันมี
ครับ
ระหว่างฆาตกรกับผู้ถูกฆ่าเนี่ย
อืม อืม
เราจะบอกว่าเราไม่อยู่ข้างใครเราอยู่ข้างความเป็นกลางแล้วเราก็ปล่อยให้
อืม ฆาตกร
ฆาตกรลอยนวลหรือว่าคนทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายลอยนวลไปเรื่อยๆแบบนี้จะเรียกว่า
อืม ครับ อืม
ความเป็นกลางหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะแล้วก็เป็นทัศนคติส่วนตัวของแขกที่บอกว่าคนไม่เลือกข้างคือคนเห็นแก่ตัวค่ะ
อืม ครับ อืม นะครับในช่วงหน้าเราจะมาต่อด้วยประเด็นนี้กันต่อนะครับ
แปรงสีฟันไบโอเซฟตี้ เลือกแปรงที่ใช่ เลือกสไตล์ที่ชอบ
ทีนี้เราจะมาต่อด้วยประเด็นจากที่พูดถึงใน
ค่ะ
ป้ายนี้นะฮะมาต่อและทีนี้พอหลังจากที่ผมก็คิดว่าเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ไม่เลือกข้างมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิดมีการนิยามคำหนึ่งขึ้นมาในช่วงสักปีที่แล้วนะฮะที่ว่ามีกลุ่มเสื้อหลากสีออกมาแล้วทำให้กลุ่มเสื้อหลากสีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูว่าเหมือนไม่เลือกข้างแล้วก็ด้วยความที่เป็นหลากสีเนี่ยมันก็คล้ายๆขนมสลิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซาก็ต้องใช้ว่าซาริมเหมือนขนมซาริม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเกิดคำใหม่ขึ้นมาว่าสลิมที่เรียกกลุ่มพวกนั้นว่าสลิมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมก็ได้ฟังนะฮะไม่ว่าจะคุณคำผกาพูดหรือสื่ออื่นๆพูดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกหา
ค่ะ ค่ะ
อะไรฮะที่แห่งหนของตัวเองเจอว่าเอ๊ะตัวเองเป็นสลิมหรือเปล่าขึ้นมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นรายการของเราอาทิตย์นี้นะคะเราก็เลยเอ๊ะในเมื่อมีข้อถกเถียงกันอย่างนี้นะคะมีคนพูดอย่างนี้อย่างนั้นมากเกี่ยวกับสลิ่มรายการของเราวันนี้ก็เลยอ่ะลองมาคุยเรื่องสลิ่มกันสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อืม อืม สลิ่มกันสักครั้งหนึ่งว่าอะไร แต่ผมในฐานะที่ว่าเรียนภาษาศาสตร์ผมค่อนข้างชอบคำนี้ในแง่ที่ว่าเวลาใช้คำว่าสลิมเนี่ยเขาจะเขียนผิดจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานที่ว่าซาริมต้องซอโซ่สระอาหอหีบรอเรือสระอีมอมาไม่เอกซาริมหมายถึงขนม
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เวลาเรียกคนกลุ่มนี้เขาจะใช้สอเสือ
ค่ะ
ลอลิงสระอีมอมาไม่เอกสลิมที่เป็นตัวที่เข้าใจผิดว่าคำว่าซาริมเขียนอย่างนั้นจริงๆขึ้นมาเนี่ยฮะมันก็เลยเป็นการแบ่งแยกระหว่างขนมกับกลุ่มคนขึ้นมาได้นะฮะทีเนี้ย
ค่ะ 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 ขนมกับกลุ่มคนที่เรียกว่าสลิ่มค่ะ
<coughs> มีงานอันหนึ่งนะฮะเป็นข้อเขียนว่าข้อสังเกตบางประการในการทำความเข้าใจสลิ่มและมีเครื่องหมาย
ค่ะ
quotation คำพูดนะฮะโดยคุณทัศนะธีรวัฒน์พิรมผมค่อนข้างชอบงานเขียนอันนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
คือเขียน <coughs> เหมือนงานวิชาการแต่เป็นงานวิชาการที่เรียกว่าแซงว่าและประชดประชันนะฮะขึ้นมาอยู่
ค่ะ ค่ะ คือแขกจำได้ว่าแขกอ่านบทความชิ้นนี้นะคะคือคุณอะไรคุณทัศนะคือแต่จริงๆแล้วใช้อีกชื่อหนึ่งนะคะซึ่งเป็น
ทัศนะ ครับ
Account ใน Facebook แล้วก็โพสต์มาในโน้ตของตัวเองและหลังจากนั้นก็เผยแพร่กัน
อืม ครับ อืม อืม
อย่างกว้างขวางนะคะแล้วก็เว็บไซต์ข่าวประชาไทยก็นำไปเผยแพร่อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะและอย่างต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะคะว่าจะต้องอ่านบทความชิ้นนี้ด้วยความที่มีอารมณ์ขัน
ครับ อืม เผยแพร่ อืม อืม ใช่ อืม
แล้วก็จะต้องอ่านมันในฐานะที่เป็นวรรณกรรมล้อเลียนนะคะเพราะว่า
ครับอืมพาโรดี้ขึ้นมา
ค่ะเป็นพาโรดี้เพราะว่าโดยลีลาและการตั้งใจที่จะใช้ถ้อยคำเพื่อล้อเลียนงานเขียนเชิงวิชาการแบบ
อืม ใช่ เขียน วิชาการใช่
หลังสมัยใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการใช้ศัพท์ใหญ่ๆของกลุ่มงานเขียนหลังสมัยใหม่เพื่อนำมาล้อเลียนนะคะเพื่อที่จะเอาไปล้อกับคำว่า
ใหม่นะฮะ postmodernism ขึ้นมา ครับอืม ใช่ อืม อืม
สลิ่มและความหมายของสลิ่มซึ่งแม้ว่าความหมายของคำว่าสลิ่มที่จะอยู่ในบทความนี้นะฮะอาจจะค่อนข้างดูง่ายและหยาบไปนิดหนึ่งนะคะแต่ก็มีหลายข้อสังเกตที่น่าสนใจให้คุณอัดลองอ่านให้ฟังค่ะ
ครับ อืม ใช่ ผมค่อนข้างชอบมากเพราะว่ามันเป็นงานแบบเป็นงานสลิ่ม <laughs> ที่แบบซ้อนเชิงซ้อนอีกทีหนึ่งนะฮะน่าสนใจมากว่าเขาพูดถึงสลิ่มว่าได้ก่อตัวขึ้นและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่ชนชั้นกลางของประเทศไทย
ค่ะค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาวมีการถกเถียงกันในวงวิชาการอย่างมากมายและกว้างขวางต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างก็ว่ามันเป็นอาการของโรคและวงเล็บ
ค่ะ
disease นะฮะเหมือนงานวิชาการเลยนะครับมีภาษาอังกฤษต่อมาด้วยว่า
ค่ะ เพิ่งรู้ว่าทั้งหมดนี่คือพาโรดี้นะคะที่จะอ่านให้ฟังต่อไปนี้ค่ะ
ใช่นะฮะเป็นการล้อเลียนนะครับบ้างก็เป็นความผิดปกติทางจิตนะครับ
ค่ะ
psychological disorder
ค่ะ
บางส่วนบอกว่าเป็นอุปทานรวมหมู่ mass hysteria บางคนถึงกับบอกว่าสลิ่มเป็นเพียงวาทกรรมวงเล็บในความหมายแบบไทยๆที่เอาไว้
ค่ะ
discredit ฝ่ายที่คิดเห็นไม่ตรงกับพวกตน
ค่ะ
นะครับความ คมคาย
ค่ะ
ในการที่ล้อเลียนอันเนี้ยมันก็คือก็สะท้อนบางทีอ่านแล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าสะดุดใจขึ้นมานะฮะก็
ค่ะ ค่ะ คือมันมีทีเล่นขณะเดียวกันก็ใส่ทีจริงเข้าไปด้วยค่ะ
ที่จริง เข้าไปด้วยนะฮะผมค่อนข้างชอบอันที่
ค่ะ
คิดว่ามันเป็นการประชดประชันนะฮะถึงความเรียกว่าเป็นอุปทานรวมหมู่ของสลิ่มเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่นะฮะแล้วก็มีลักษณะร่วมบางประการที่มีเขียนไว้ขอหยิบยกมาบางส่วนเท่านั้นนะฮะว่าสลิ่มต้องเป็นผู้มีการศึกษานะฮะสลิ่มรักการอ่านอันนี้ค่อนข้างจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆสลิ่มมีศีลธรรมจริยาสลิ่มมีรสนิยมดีเยี่ยมสลิ่มมีจิตใจอ่อนไหวสลิ่มเห็นใจคนเสื้อแดงสลิ่มเป็นคนขวัญอ่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะผมอ่านในลักษณะของสลิ่มอะไรหลายๆประการลักษณะรวมในเรื่องนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าตัวเองก็คงจะต้องเป็นจัดอยู่ในเป็นพวกสลิ่มหรือเปล่า
ค่ะ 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 แต่ว่านิดนึงนะคะคุณอาจอยากให้ช่วยขยายความนิดนึงว่า
ครับว่า
สลิ่มคือผู้มีการศึกษานี่เป็นยังไงคะ
ก็คือว่า
คือทุกคนที่มีการศึกษานับว่าเป็นสลิ่มหรือเปล่า
ส่วนใหญ่นะฮะจะต้องแบบว่า มีการอันผมชอบอันนี้มากเลยฮะจากการเก็บข้อมูลภาคสนามของผู้เขียน
ค่ะ
<laughs> พบว่านะฮะทำให้เหมือนงานวิชาการว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกสลิ่มส่วนใหญ่เป็นที่มีการศึกษาสูงส่วนใหญ่จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำและเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความรู้ที่ได้จากการศึกษาในระบบอย่างยิ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คมคายมากนะครับสลิ่มส่วนใหญ่รู้ดีว่าคนไทยอพยพมาจากเทือกเขาอันไต
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกศิลปวัฒนธรรมไทยมีความยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ
ค่ะ
ทุนนิยมเป็นแนวคิดที่น่ารังเกียจประชาธิปไตยต้องดูกันที่เนื้อหาสาระเป็นต้น
ค่ะ แต่ว่า <coughs> ทั้งหมดนี้ก็คือความต้องการที่จะประชดประชันว่า
อืม ครับ
คนที่เรียกว่าสลิ่มนะคะในความหมายของผู้เขียนก็คือส่วนใหญ่คือคนที่ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีในระบบแต่ไม่สามารถจะต่อยอดหรือมีความคิดในเชิงวิพากษ์
อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม
กับการศึกษาในระบบที่ตัวเองได้รับมาเพราะฉะนั้นหากอ่านหนังสือหรือว่าเรียนในโรงเรียนแล้วครูบอกว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตก็พร้อมจะเชื่อ
ที่ผ่านมาใช่ อืม ก็เชื่อตามนั้น อืม
คุณครูสอนว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะไม่มีใครจะเทียบเคียงได้สวยงามที่สุดก็พร้อมจะเชื่อนะคะ
ที่สุดในโลก งดงามที่สุด ก็เชื่อ แล้วก็ส่วนใหญ่พวกเนี้ยจะต้องเป็นเด็กเรียนดี
เพราะว่าเป็นเด็กเรียนเก่งเพราะสามารถตอบข้อสอบ
เพราะว่าเด็กเรียนดี มาตอบสอบได้ตรงตามที่พูดในตำราหมดทุกอย่างแล้วก็เชื่อตามตำราหมดทุกอย่างแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น
ค่ะ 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 เดี๋ยวมาคุยกันต่อในเรื่องสลิ่ม
ต่อในเรื่องสลิม
แล้วโลกของคุณจะอุ่นใจกว่าเคย
หนึ่งพลังใจ ผ่าน
ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการคืนวันเสาร์นี้นะคะมาคุยกันต่อเรื่องสลิ่มกำลังติดพัน
ครับ อืม อืม กำลังสนุกเลยนะฮะอืม
มันมีอีกนิดนึงสลิ่มต้องต่อต้านทุนนิยมคุณอาจ
ใช่ อืมใช่ฮะก็คือ
ทำไมสลิ่มต้องต่อต้านทุนนิยมคือสลิ่มมีการศึกษาดีสลิ่มเรียนเก่งสลิ่มสามารถท่องจำคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ได้ไม่ตกหล่นแต่จะไม่วิพากษ์คำสอนนั้นนะคะสามารถท่องจำ
ใช่ อืม อืม อืมใช่เพราะต้องเชื่อตามครู
ตำราเรียนได้ไม่ตกหล่นนะคะทำข้อสอบร้อยได้เต็มร้อยแต่ก็จะไม่ตั้งคำถามหรือว่าจะไม่ถกเถียงกับตำราที่อ่านนะคะ
อืม ถึงจะเป็นนักเรียนดีนักเรียนดีเด่น อืม ครับ อืม ครับ
แล้วสลิ่ม ส่วนใหญ่ที่เรียนหนังสือได้ขนาดนี้นะคะก็มักจะ ต้องมีอยู่กับโลกแห่งทุนนิยมพอสมควรแต่ขณะเดียวกันสลิ่มก็จะ
ใช่ อืม
รังเกียจทุนนิยม
ผมคิดว่าเพราะว่าสลิ่มที่มี
ในฐานะที่คุณอาจเป็นหนึ่งในสลิ่มคุณอาจรังเกียจทุนนิยมไหมคะ
อืม ตามที่จะต้องพูดออกมาว่าผมรังเกียจทุนนิยม
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามันดูสกปรกดูเป็นแบบว่ามันนี่ดูพูดเรื่องเงินดูไม่งามดูไม่เป็นผู้ดีอะฮะ
เงินมันบาป
ใช่
นะคะ
ไม่ควรจะพูดอ่ะเป็นสิ่งที่บ้านผมสอนนะฮะว่าห้ามถามราคา ห้ามถาม
แต่มันไม่เกี่ยวกับทุนนิยมเนี่ยคุณอาจอันนี้มันเป็นเรื่องมารยาท
อืม แต่ก็แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเกิดข้อต่อต้านกับเรื่องทุนนิยมว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจขึ้นมา
แปลว่าอะไรแปลว่าสลิ่มไม่รู้จักทุนนิยมหรือเปล่าเพราะ
ใช่ มีสิทธิ์
สลิ่มจึงรังเกียจทุนนิยมเพราะสุดท้ายแล้วสลิ่ม
ใช่ สลิมก็คือคิดว่าทุนนิยม equal เท่ากับเงินเงินเงินแล้วก็เศรษฐีใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นต้นในภาพเหล่านั้น
แล้วสลิ่มไม่อยากรวยเหรอคะ
ก็แอบบอกว่าก็ดูอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่า มีเงินแล้วไม่มีรสนิยมแล้วไม่มีศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อันนี้แขกไม่ค่อยมั่นใจนะคะคิดว่ามันมีความย้อนแย้งกันอยู่เพราะว่าถึงที่สุดแล้วสลิ่มก็จะมี iPhone
ไม่มั่นใจแล้วครับ อืม ใช่สลิมก็จริงๆอืม
สลิ่มมี iPad
อืม
สลิ่ม
โอ้โอ้
มีทุกอย่างที่อยู่ในโลกทุนนิยมเพราะว่าโดยปราศจากทุนนิยมแล้วเราก็ไม่มีรถยนต์เราก็จะไม่มีเทคโนโลยีเราก็จะไม่มีโรงหนังเราจะไม่มีห้างสรรพสินค้าแล้วถามว่าถ้าสลิ่มอยู่สลิ่มรังเกียจทุนนิยมสลิ่มชีวิตสลิ่มอยู่ได้ไหมโดยไม่มีห้างสรรพสินค้า
มีทุกอย่างครับ ใช่ อืม ก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อันนี้เป็นความลักลั่น
ใช่ครับถูกต้อง
ของสลิ่มแต่ว่าสลิ่มจะตั้งหน้าตั้งตาเกลียดนายทุนนะคะเพราะซึ่งคล้ายๆกับฝ่ายซ้ายเก่าอันนี้
ใช่ อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วสลิ่มกับมาร์กซิสนี่ไม่น่าจะมีอะไรร่วมกันได้พวกมาร์กซิสฝ่ายซ้ายก็เกลียดนายทุนแต่เหตุไฉนสลิ่มจึงไม่ชอบนายทุนไม่ชอบคนมีสตังค์
อืม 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 อืม
แบบ อวดโอนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าการรุกรานของระบบอุตสาหกรรมที่เข้าไปสู่ชนบทจะเป็นการทำลายความงดงามของประเพณีวัฒนธรรมคือจะมีความคิดสำเร็จรูปแบบนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็ ในความย้อนแย้งความคิดเสนออีกประการหนึ่งสลิ่มก็คือคิดว่าเสื้อแดงเนี่ยคือที่ทำไมต้องเป็นเสื้อแดงก็คือเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งก็ยังมีผีคอมมิวนิสต์หลอกหลอนสลิ่มอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อันนี้ดิฉันไม่เคยได้ยินคุณอาจไปได้ยินมาจากไหน
จริงเหรอครับจริงๆ เพื่อนสลิ่มของผมทั้งหลายเนี่ยก็จะคิดว่าเสื้อแดงเนี่ยก็คือยังเป็นวาทกรรมที่เป็นความเชื่อเก่าๆดั้งเดิมอยู่ว่า
ค่ะ
เหมือนสมัย14ตุลา16ตุลาที่เอามาหลอกหลอน
แล้วสลิ่มทราบไหมคะว่าโดยอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาไม่เอาทุนนิยม
ใช่ก็อันเนี้ยฮะก็คือ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสลิ่มเกลียดทุนนิยมเนี่ยสลิ่มน่าจะไปอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์
อืม ก็เป็นคอมมิวนิสต์ใช่ถูกต้องฮะก็อันนี้ก็คือมันมีความย้อนก็คือความ
อันนี้เป็นความ ไม่ใช่ย้อนแย้งนะคะเป็นความสับสน
ความสับสนของสลิ่มก็คือสลิ่มก็คือจะมีความเชื่อบางอย่างที่ฝังลึกแล้วก็เชื่ออย่างนั้นว่าตัวเองถูกแล้วก็เหนือกว่าคนอื่นนะฮะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนมีการศึกษาแล้วก็เชื่อสิ่งนั้นถูก
อ่ะเดี๋ยวเรายังไม่พูดว่าอะไรผิดอะไรถูกนะคะเราอาจจะเข้าใจสลิ่ม
เพราะผมก็เคยไปหน้าแตก นะฮะ ใจสลิม
ผิดก็ได้แล้วก็อีกข้อหนึ่งอะไรนะคะนอกจากสลิ่มอ๋อสลิ่มบอกว่าประชาธิปไตยต้องดูที่เนื้อหา
อืม สลิมรักการอ่าน ไป ใช่ใช่ฮะ
แปลว่าอะไรคะคือไม่มีการเลือกตั้งก็ได้ขอให้เนื้อหาเป็นประชาธิปไตย
อืมหาม
อันนี้ก็สับสนอีกแล้วนะคะเพราะว่าในหลายเทปที่ผ่านมาในเทปว่าด้วยฮิตเลอร์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเราก็ได้พูดแล้วนะคะว่า
<laughs> อืม ใช่ อืม
สิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ของระบอบประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งคือปราศจากซึ่งการเลือกตั้งเสียแล้วเราจะไม่เรียกระบอบการปกครองนี้ว่าประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นนะคะในความคิดเห็นของคนมีการศึกษาในประเทศไทยจำนวนหนึ่งเช่นซูโมตู้เป็นต้นนะคะที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าคนเราไม่ควรมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันเพราะว่ามีความฉลาดไม่เท่ากันมีการศึกษาไม่เท่ากัน
ครับ อืม อืม ประชาธิปไตย อืม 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 ต้องคนจบปริญญาตรีขึ้นไปถึงจะได้มีสิทธิ์
เมื่อปฏิเสธการเลือกตั้งโดยพื้นฐานแล้วแบบนี้เราไม่อาจเรียกว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อืม อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้อง
อืม
ไปนั่งถกเถียงกับกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนที่มีการศึกษานะคะแล้วก็
อืม อืม ใช่ก็คือเขาก็จะอืม
ปฏิเสธการเลือกตั้งแต่บอกว่าฉันชอบประชาธิปไตยนะ
ใช่
ฉันเชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยแต่ฉันคิดว่าคนไทยจำนวนมากที่ไร้การศึกษา
อืม
แล้วถูกฉวยใช้โดยนักการเมืองคนเหล่านี้ยังไม่พร้อมสำหรับระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ให้ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน
อืม ผมก็คิดว่ามันก็คือเกิดจากการที่เราเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ในการเขียนประวัติศาสตร์เรื่องประชาธิปไตยที่ผ่านมาในแบบเรียนทั้งหลายเนี่ยมันก็จะออกมาในแนวแนวนั้นอยู่นะฮะมันก็เลยทำให้จนปัจจุบันนี้มันก็ยังเกิดผลกระทบขึ้นมาว่ายังคิดว่า มันต้องควรเป็นประชาธิปไตยที่เนื้อหาแล้วก็ดูที่ เขาเรียกว่าอะไรดีฮะสวยงามแล้วก็มันยังไม่พร้อมใช่ฮะว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมสำหรับในการที่มีประชาธิปไตยแบบนั้น
อ่ะต่อนะคะคุณสมบัติต่อไปของสลิ่มคือ
ผมชอบว่าอันนี้มากเลยฮะสลิมหลังการอ่านนะฮะว่าใช่ส่วนใหญ่สลิมจะต้องpresent ตัวเองว่าเป็นผู้ที่รักการอ่านเพราะจะได้ให้ดูว่ามีการศึกษา
อาจจะไม่ได้ present นะคะแขกคิดว่า
อืม
คนที่ ถูกจัดอยู่ในประเภทสลิ่มเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะจริงๆเพียงแต่ว่าเขาอ่านอะไรเท่านั้นเอง
อืม อืมเช่นเข็มพิศชีวิตนะฮะในอันนี้เขาเขียนนะ The Top Book Secret หนังสือของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะฮะหนังสือแปลดีๆอย่างแวมไพร์ทไวไลท์หรือแม้กระทั่งหนังสือปรัชญาชีวิตยากๆของนักเขียนผู้ทรงภูมิอย่างกาลาแมนะฮะด้วยความที่สลิ่มเป็นผู้ที่อ่านหนังสือเยอะนี้ทำให้สลิ่มเป็นกลุ่มคนที่เชื่อคนยากเป็นอย่างยิ่งพวกเขาจะเชื่อต่อเมื่อรัฐบาลสอชหรือผู้นำทางความคิดที่ดูดีมีความรู้บอกเท่านั้น ส่วนสื่อทางเลือกอื่นๆ เช่น CNN Economist หรือบทความวิชาการต่างๆ สลิ่มรู้ดีว่าไม่ควรให้ความใส่ใจ อันนี้เป็นในเกม
แต่อันนี้แขกเข้าใจว่าอันนี้แขกขอ
อืม
โต้แย้งนิดหนึ่งนะคะแขกคิดว่าอันนี้ตีขลุ่มไปหน่อยหนึ่งแล้วก็สื่ออย่าง
ครับว่า อืม
The Economist หรือ CNN ไม่ใช่สื่อทางเลือกนะคะถือว่าเป็นสื่อกระแสหลักเพียงแต่ว่า
อืม เป็นสื่อหลัก อืม
คนไทยนะคะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการรับรู้ข่าวประเทศไทยจากสื่อต่างประเทศสักเท่าไหร่
อืม อืมครับ
หรือบางครั้งเมื่อสื่อต่างประเทศเช่น CNN หรือว่า The Economist เนี่ยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยในแบบที่เราไม่ปรารถนาจะได้ยิน
อืม ไม่ปรารถนาไม่ชอบอืม
เราก็จะบอกว่าฝรั่งมันรู้ไม่จริงฝรั่งมันมีอคติ
อืม ครับ
ฝรั่งมันไม่เข้าใจคนไทยฝรั่งมันไม่เข้าใจการเมืองแบบไทยฝรั่งไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆเขาอยู่กันมายังไงไอ้ฝรั่งพวกเนี้ย
อืม ไม่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมอืม
อย่าไปอ่านมันอย่าไปเชื่อมัน
อืม รวมถึงบทความหนังสือวิชาการต่างๆที่นักเขียนนักวิชาการต่างชาติเขียนด้วย
นะคะ ค่ะก็ว่าจะบอกว่าคนเหล่านี้ไม่มีความถ่องแท้
อืม
ในความเป็นไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็แขกคิดว่าการตีขลุ่มว่า
อืม อืม
หนังสืออย่างนั้นอย่างนี้คนอ่านแล้วเป็นสลิ่มอันนี้แขกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะเพราะแขกคิดว่า
อืม ครับ
ไม่เสมอไป
อืม
เอามาตัดสินกันแบบนี้ไม่ได้นี่จะมีอีกหลายข้อถกเถียง
อืม หลายข้อถกเถียง
เกี่ยวกับสลิ่มรวมทั้งคำถามที่บอกว่าการที่ไปว่าคนนั้นคนนี้เป็นสลิ่มเนี่ยเป็นการ
อืม อืม การเหยียดหยามอีกทีหรือไม่
เหยียดหยามดูถูกไหมเป็น discrimination อย่างหนึ่งไหมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะคุณอาจค่ะสำหรับวันนี้
ครับ อืม ครับ อืม เราสองคนนะฮะก็ต้องขอลาเรื่องสลิ่มแล้วก็ต่อนะฮะอย่าลืมนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อตอนที่2เรื่องสลิ่มกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ